พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะคะ เกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการ ว่าวันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปกันเที่ยวที่ท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์กับกิจกรรมนี้เลยนะคะ Amazing ท่าปลานะครับ ครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญนะคะ เป็นประธานเปิดงาน Amazing ท่าปลานะครับ ครั้งที่หนึ่งค่ะ เพื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของอำเภอท่าปลา สร้างบรรยากาศสีสันของการท่องเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวของจังหวัดอุตรดิตถ์ให้กลับมาคึกคัก พร้อมเข้าสู่ซีซั่นของการท่องเที่ยวภาคเหนือ รวมถึงเพื่อกระตุ้นความพร้อมของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว เพื่อให้เรียนรู้และพัฒนาความเป็นมืออาชีพนะคะ กิจกรรมภายในงานค่ะ ก็ประกอบไปด้วยการออกบูธเพื่อจำหน่ายแพ็กเกจการท่องเที่ยวสำหรับสายรักธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแพการตั้งแคมปิ้ง บูธอาหารถิ่นของอำเภอท่าปลา และร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดอุตรดิตถ์ บูธของฝากสินค้าชุมชน งานคราฟต์มหกรรมดนตรี และลานสร้างสรรค์อวดดีของเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางด้านประธานกลุ่มท่องเที่ยวอำเภอท่าปลาก็ได้กล่าวว่า กลุ่มท่องเที่ยวท่าปลาเป็นกลุ่มภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยวอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ประกอบไปด้วยสมาชิกในระยะเริ่มต้นจำนวน สิบสาม รายใน สิบสาม สถานประกอบการในการจัดตั้งกลุ่มค่ะ เพื่อสร้างเครือข่ายการทำงาน สนับสนุนขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอำเภอท่าปลาให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นรวมถึงเพื่อแสดงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของพื้นที่
โทรหาเลยค่ะ โทรได้เลยโทรเลยค่ะ
มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน สอดรับกับนโยบายท่องเที่ยว สอดรับกับนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล และแผนพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ อำเภอท่าปลาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น เนื่องจากมีแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นและน่าสนใจ มีโรงแรมที่พักที่ได้รับมาตรฐาน มีร้านอาหารท้องถิ่นที่รสชาติอร่อยค่ะ มีร้านของฝากที่ระลึก และมีกิจกรรมทางการท่องเที่ยวที่พร้อมจะรับนักท่องเที่ยวทุกฤดูกาล ทางกลุ่มท่องเที่ยวท่าปลานะคะ ก็ได้มีแนวคิดจัดงาน Amazing ท่าปลานะคราฟต์ครั้งนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ
ดิฉัน